Inazuma Eleven Go Strikers 2013。
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผมก็กลับไปอยู่กับผมภูมินะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม นะผมแม่ปี สองพันสิบสาม โคตรเก่าเลยนะเกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่เก่ามากๆนะครับ แต่ว่าผมก็ยังชอบมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ผมก็ แบบว่ายังไงคือกะจะอัดเกมนี้มานานแล้วนะ แต่ว่าก็คือแบบยังไงอะกะจะอัดแต่ว่าไม่ได้อัดนะครับผมเพราะว่าผมมีความคิดว่าเอ้ยถ้าอัดตอนนั้นคือมันจะแบบมีคนดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าคนก็อัดเกมนี้เยอะสมัยนี้ก็มีเยอะนะครับผมก็ผมก็เห็นอยู่นะ เห็นมีคนอัดเกมนี้อยู่นะครับเป็นเรื่องเป็นราวก็มีนะครับผมก็มีหลายช่องเลยนะ ผมก็เอออยากอยากเล่นด้วยอยากกลับมาเล่นลองดูนะครับ ก็ผมก็เลยให้คำกับตัวเองว่า เออ อัดอัดไปเถอะลงลงไปเถอะนะครับเพราะว่าความชอบของเรานะไม่มีคนดูก็ช่างมันนะครับผมก็จะเล่นเล่นไปนะครับเอา <laughs> หายหาย โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันใหม่กันเลยดีกว่านะผมจริงๆผมมี ไอ ดี ที่สร้างไว้เล่นนานแล้วนะนานแล้วนะครับ ก็ ไอ ดี นั้นคือโหดแล้วนะครับผมก็ ก็ตันตันก็เยอะนะเวลตันก็เยอะแล้วนะครับผมย้ำว่าผมไม่เคยใช้สูตรนะครับ <laughs> ผมก็เล่นเรื่อยๆแหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไป ตื่นเต้นไม่ได้อัดเกมอินาซึมะมาตั้งแต่นู้นนะแต่ว่าครั้งที่แล้วที่ผมอัดก็คือมันเป็นเกมแบบว่าเก่ากว่าเกมนี้อีกอะ <laughs> ในอ่า Nintendo ธรรมดานะครับผม <laughs> นี่ครับก็จะมี ไอ ดี ของผมเป็นหน้าฟุบุคินะครับผมเป็นทีมโคโนสโตนนั่นเองนะครับผมทีมชื่อทีมโคโนสโตนนะอ่าก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ เราจะมาสร้างอันใหม่เลยแล้วกันนะวันที่สองนะครับ บอกเลยว่า ผมลืมวิธีเล่นหมดแล้ว <laughs> ลืมจนจะหมดแล้วนะครับผม <laughs> คืออันเนี้ย ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นช่วงเมื่อวานนี่เองนะ เมื่อวานคือวันพุธนะครับ วันนี้วันพฤหัสผมเป็น ผมมาอัดเอ้ยไม่ใช่ดิอ่า เออช่างมันแล้วกัน เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ผมลองกลับไปเล่น ไอ ดี นี้ดูนะครับ ก็เออเริ่มเข้ามือแล้วโอเค ผมจะมาสร้าง ไอ ดี ใหม่เลยแล้วกันนะครับฟังผมบ่นมานานแล้วไป <laughs> สร้างกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค ส่วนชื่อ อ่าชื่ออะไรดีวะ เออนี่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 ต้องชื่อนี้เลยนี่นะครับอ่าชื่อนี้เลยนะนี่ชื่อไม่รู้นะครับผมบอกเลยติดอย่างเดียวอ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าตั้งชื่ออะไรโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่าตั้งตั้งไปเถอะนะครับชื่อ อ่ารูปโปรไฟล์เดี๋ยวเราจะเอาเป็นอะไรดีวะเมื่อกี้เราเอาฟุบุคิไปแล้วใช่ไหม เราเอาเป็นอะไรดีวะ นะครับ ก็เทนมะเทนมะเบื่อแล้วเทนมะเบื่อแล้วนะพวกทีมไรมงนี่เบื่อแล้วนะ <laughs> เบื่อเบื่อหน้าทุกคนแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาเป็น เอาเป็นฮาคุริวเหรอฮาคุริวก็ <laughs> วันดาบะไหม เออผมเป็นแฟนอินาซึมะนะผมก็จำชื่อตัวละครได้เกือบทุกตัวย้ำว่าเกือบทุกตัวนะอยู่เป็นตัวประกอบจำไม่ค่อยได้นะครับอ่าก็เอานาคาเอนโดนี่เบื่อจัดเลย <laughs> เบื่อมันแล้วเนี่ยอ่าเอาฟลานไหม เอาหน้าฟลานแล้วกันนะผมชอบเหมือนกันตัวนี้อยู่อยู่ใน The Movie โคโนสโตนนะครับโอเคไปลุยกัน เหมือนโปรไฟล์ถ้าเราตั้งไปแล้วเราจะเปลี่ยนไม่ได้นะใช่ใช่เหมือนจะเปลี่ยนไม่ได้เพราะเพราะผมไม่เคยเปลี่ยน <laughs> อาจจะเปลี่ยนได้แต่ก็ได้นะครับอ่าเริ่มมาเอโดก็จะมาพูดนู่นพูดนี่วิธีการเล่นนะครับก็กดมาดูได้นะถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะครับผมอ่าจริงๆมันใช้อ่า อ่าอุปกรณ์ ไออะไรนะเครื่องเกมอะไรสักอย่างอ่ะที่เออช่างมันเถอะโอเคผมไปเอาไปบ้านผมไปดีกว่า <laughs> นะครับเล่นในคอมง่ายกว่าเยอะมา
遊びたいモードを選ぼう。
อ่ะ ก็ไปไปที่โรงเรียนกันเลยนะครับ เฮ้ยไม่ได้เตะบอลนานแล้วเตะช่วงนี้หน้าร้อนด้วยดิ อ่าห้องชมรมมีมีเบ็ดตกปลาด้วยด้วย <laughs> ห้องชมรมฟุตบอลนะครับผมทีมไรมงอ่าไม่ใช่ทีมไรมงโรงเรียนไรมงนะครับอ่า เฮ้ย
サッカー部へようこそ。早速だけど、
เทนมะ บดี โอ้ผมไม่ได้เริ่มเริ่มเกมใหม่มานานมากนะครับตั้งชื่อทีมเหรอ
もちろん。
ทีมอะไรดีอ่ะ <laughs> ตั้งตั้งตั้งมั่วๆไปก่อนได้ไหมอ่ะเออโอเคตั้งมั่วๆไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าผมไม่รู้จะตั้งอะไรอ่ะ <laughs> ค่อยไปไปภาษาแล้วก็ไปตั้งชื่อใหม่เอานะครับโอเค
かっこいい。じゃあ
อ่าแล้วก็มันก็จะแนะนำอ่าสถานที่นู่นนี่นะครับเมนูไปผมข้ามเลยดีกว่า
これからまずはじめに、次に、そしてキャラバン、次はその最後はキャラバンやこれで
พอแล้วไป
さあ始めよう。
เออ พูดคล่องหมดนะครับเทนมะติดอย่างเดียวผมอ่านไม่ออกฟังไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> โอเค อ่ามาอยู่กับทีมไรมงนะครับผมนี่แหลกไหมถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าคอมกากครับโอเคเริ่มมาเดี๋ยวเราจัดทีมกันก่อนเลยนะครับผมก็อันนี้คือทีมดั้งเดิมของไรมงนะครับผมก็คือเป็น คือภาคโกอ่ะอ่าเอาง่ายๆคือภาคโกมันก็จัดทีมไว้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ อ่าไอคุรามะเนี่ย ไม่รู้จะได้ใช้มันหรือเปล่า <laughs> น่าจะเอาอ่าฮิคารุมาไหมเออ เอามาสักหน่อยแล้วก็รถไฟทะยานนี่ อ่าแทนใครดีวะแทนชิซุเกะเหรอที่ชิซุเกะชิซุเกะก็ต้องลงไม่ได้นะครับ อ่ะก็ผมก็ไม่อยากตั้งอะไรมากอ่ะเอาคุรุมาดะมาไม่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 รู้แต่เอาฮิคารุมาดีกว่านะครับเพราะว่า ไอ้คุรามะเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยได้เลย <laughs> พอลง ไอ้ท่างูไซส์วินโดว์ของมันเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะโอเค แล้วก็เดี๋ยวผม จัดกุญแจทีมนิดนึงนะครับก็มันใส่อ่าโอเคใส่ให้สื่อตรงนี้แล้วกันไป ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะเสียเวลามาเยอะแล้วเจ็ดนาทีแล้วเนี่ยไปเดี๋ยวเราจะ ไปตะลุยด่านกันเลยนะครับผมนี่ก็ถ้าเข้ามาครั้งแรกก็จะมีอยู่สามด่านนะครับมันก็มีแค่นี้แหละทั้งเกมนะเออก็ อย่าไปหาเล่นสามดาวนะอันนี้คือยากสุดนะมึงผ่านไม่ได้นะ <laughs> บอกเลยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลยนะ ดาวหนึ่งดาวนะครับ มาแล้ว อ๋อเฮ้ยโรงเรียนเทนโกคุอ่าแล้วก็สนามฟุตบอลนะครับโรงเรียนไรมงแล้วก็มีหอ หอที่เอนโดชอบไปไปอยู่หอหอไอเฟล <laughs> หอไอเฟลเฉยอ่ะโอเค นี่ครับก็ โอ้ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โอเคนะครับ อ่ะเทนมะเป็นกัปตันใช่ไหมฮะก็แงอยู่แล้วแหละนะฮะ <laughs> จริงๆควรให้ชินโดเป็นไหมอ่ะเทนมะก่อนละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแข่งกับเอนโดมาโมหลูกันนะไป มา
サッカーやろうぜ。
มาเล่นฟุตบอลกันไปหนึ่งดาวนะง่ายๆ easy บอกเลยนะครับ มา
さあ、試合前の準備だ。
โอเคเราจัดทีมมาเรียบร้อยแล้วนะเราก็ไม่ต้องอะไรมากไปเริ่มเลยละกันนะครับลุยเลย ทีมไล่มงปะทะทีมอะไรก็ไม่รู้พิมพ์ชื่ออ่านไม่ออกไป
試合開始だ。
มา ผู้ภาคคนเดิมนะเพิ่มเติมคืออะไรก็ไม่รู้อยู่ในเกมไป เฮ้ยไม่ได้นานเหมือนกันนะบอกเลยด่านแรกก็ easy easy หน่อยนะครับผมนี่ ฟึบอ่ะส่งบอลไป เฮ้ยเทนมาเทนมา เออเสือดูงี้ไม่มีใครใช้ท่าไม่ตายได้หรือไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสับขาหลอกก่อนเอ้ยโดนแยกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สไลด์เหรอสไลด์สไลด์คืนเอาไม่ไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิริโนะเออจัดไปเทนมาเปิดประเดิมไหมโอ้ยเอา <laughs> โดนแย่งได้อย่างวะเออฮิคารุแย่งมานะครับอ่ะเทนมะเปิดประเดิมเลยละกันนะเปิดงานเปิดงานไงเปิดงานนะครับ ฟึบฟึบฟึบยิงไปเลยมันอยู่ท่าเดียวนะช่วงแรก ไป ความเร็วลมมัก อือเตะไป ยิงโอ้โหเอนโดใช้ท่าสองนะ หัดมันสยบฟ้าโอ้โหเอา กากนะฮะเอนโดกากนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมมันกาก <laughs> ท่าหนึ่งยังเข้าอ่ะคิดเอาแล้วกันโอเคฮิคารุเต็มแล้ว ยังไงชนเอาชนชินโดปะอ้าว อ้าวยังไงยังไงสับขาหลอกหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิง <laughs> เกือบยิงไม่ทันเฮ้ย ฟอร์เจสซิโบ พูดชื่อถูกป่าวะจำไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> ว่าถูกหรือผิดนะครับใช้ท่าสองรับอีกแล้วยังไงเมื่อกี้เทนมายังยิงไม่เข้าอ่ะเอ้ยยังยิงเข้าอ่ะท่าหนึ่งอ่ะท่าสองเอ้ยรอดเฉย เฮ้ย เฮ้ยรอดได้ไงโซเมโอกะอย่าโอ้โหมันยิงแล้วครึ่งสนามหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมังกรขย้ำโอ้โห มังกรสีฟ้านะ ยังไงซันโกคุใช้ค่าท่าเดียวท่าหนึ่งก็พอนะ มา เฮ้ยอะ Burning Crush อือ เสียงหลงเลย ไป ชินโดรับครับส่งให้ <laughs> มันชื่ออะไรนะลืมแล้วนะลืมนะครับผมโอ้ยชินโดเกมหมด นึกว่าจะสับขาหลอกให้เท่โถเอ้ย อุ้ยไม่โดน เฮ้ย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  ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก เออดิชกิไป เฮ้ยสับขาหลอกได้สับขาหลอกได้มาเวลสามยังใช้อวตารไม่ได้นะครับช่วงแรก สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ เออดาบบรรพบุรุษ นี่คมดาบไป รับได้โอ้โหใช้ท่าสองรับเรียบร้อยครับผมง่ายๆ หัดมารสยบฟ้า จากเออ ท่าสามก็มีนะตรง <laughs> ท่าสามจะเป็นหันมาสยบฟ้าเหมือนกันนะแต่ว่าอัพเป็นอ่าหันมาสยบฟ้าใหม่ประมาณนั้นเออมันมีระดับขั้นของมันอยู่ โกจิยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ย เออ ฮิคารุเฮ้ยสึรุงี้เดี๋ยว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 เอาไปส่งทำไมตรงนั้นเราส่งให้เขาเฉย ควิกดอ โอ้เป็นท่าที่ไม่ค่อยเห็นในอนิเมะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออดิชกิจิสุเกะยิงได้แล้วมา ยิงเลยแล้วกันจะโดนแย่ง เฮ้ย กระโดดลอยฟ้า ยิงครึ่งสนามหลังนี่แหละมา ในเมยังยิงเข้าเอ้ยสลุงงี้ซ้ำซ้ำ เบิ้ลเลยเฮ้ย ดิ่งมรณะ เออท่านี้ใช้โคตรบ่อยในภาคแรกนะ <laughs> ในภาคโกเฟสแรกนะครับเอาใช้หัตถเทวารับ บอทอะไรของมันอะ หัตเทวะ เออท่าในตำนานเป็นไงล่ะตำนานปะล่ะ มันจะเหนื่อยแล้ว สามศูนย์บอกเลยว่ายิงถล่มยับนะครับ <laughs> เฮ้ยปล่อยให้มันยิงบ้างไหมอ่อนให้มัน <laughs> โกจิยังไม่เห็นมันยิงเลยเอ้ยนี่นี่นี่ยิงแล้วยิงแล้ว ยังไงยังไง ยังไง ยังไง ยิงสิเฮ้ย ยิงสิ เฮ้ยโอ้โหใช้ท่าประสาน อ๋อ ระบำเพลิงพญาไก่ลั่นลมชื่อไทยดิ <laughs> ชื่อไทยไม่ได้เลย <laughs> โอเคเราต้องใช้ท่าสามรับนะท่าสองไม่น่าไหว เหลือ หักอาหังการหัดนะไม่ใช่หัก เออรับได้ด้วยเป็นไงล่ะสันโกคูหล่อเลยนี่ชินโด ฮิคารุยิงบ้างเถอะมา เป็นตัวประกอบอยู่แล้วเนี่ย ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก มาชุบ จ่อหน้าโก อย่าเออ โซนขยายเขต อืมโคตรมันบอกเลยแล้วใช้ท่าสองรับอีกแล้วมันมีแค่ท่าที่สองท่าเลยวะมันมีท่าสามอยู่นะ เออเรียบร้อยทำไมไม่ใช้ท่าสามรับวะเออแต่ถ้าใช้ก็รับไม่ได้เหมือนเดิมแหละแง่เป็นไงดูถูกศัตรูแล้ว <laughs> อ่าฮิคารุ เรียบร้อยนะ โอเคซึรุงี้ยังไม่ได้ยิงเลยอ๋อสไลด์คนไม่มีบอล <laughs> อยากชอบเลยวะ ชิโดเฮ้ยเดี๋ยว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 ยิงยิง อีกรอบนึงฟอร์เจสซิโบ เออ เอาโดนบัง โอ้คาเบยาม่าแม่ง กำแพงมหาการ เบาลงดีอย่างงี้หัดเทวะรับได้ป่ะ เอารับไม่ได้ เฮ้ยนี่ เฮ้ยเป็นโดจะกากเกินนะครับ คาเบยาม่ามันอุตส่าห์บังให้แล้วนะเมื่อกี้โดนบล็อกให้แล้วมันก็ยังยิงเข้า <laughs> เอาสไลด์เขาไม่มีบอลอีกแล้ว มังกรขย้ำโอ้โห ยิงครึ่งสนามอีกแล้ว เฮ้ยมา Burning Cash อีกสักรอบนึง อืมไฟไม่ไหม้มือเหรอวะ <laughs> มันสงสัยกินยากันไฟนะเมื่อกี้อ่าโอเคเดี๋ยวให้ใครยิงดีว่าเฮ้ยต้องใช้ท่าไม่ตายทะลวงบ้าง มา มาเลย โชว์บ้างโชว์บ้างนี่เบียโลโต้ขึ้นใช่ไหมเออนั่นแหละ <laughs> เงี้ยวไปแล้ว โอเคปั๊บ ให้ใครซึรุงี้ยังไม่ได้ยิงเลย ยิงซะหน่อยเสียงแหบแล้วเนี่ยซึรุงี้ยิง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  เออยิงท่าสองนี่แหละท่าสามไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะมันผมชอบท่าสองมากกว่า ดิงหมดแล้วนะ อ่าใช้ท่าสองรับ ได้เปล่า ต้องใช้สามแล้วเอนโด เข้าเฮ้ยรับได้ ชีสเอนโดโคตรหล่อ เฮ้ยรับได้เฉย เฮ้ยเอาเฮ้ยโกยจียิงแล้วอ่ะ อัคคีสลาตันเป็นไง นี่ท่าที่หลายๆคนชอบแล้วจดจำกันมากที่สุดนะครับ เออ ผมจะใช้แต่ท่าหนึ่งเนี่ยท่าสองท่าตะคุยังไม่ได้ใช้เลย อี Burning Cash อืม มา เออ เตะขึ้นไปเอาคิริโนะ เอ้าเดี๋ยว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  โหเห็นมาสไลด์ไม่ทัน อะไรอะ Rolling Kick จำชื่อไทยไม่ได้อะ อ่ะใช้ท่าสองให้ดูหน่อยแล้วกัน มา กำแพงธรณีเป็นท่าที่เหมือนจะรับได้แต่ก็รับไม่ได้นะ <laughs> ในในเรื่องอะ <laughs> เหมือนจะถึกแต่ก็ไม่ถึกนะครับเอาโดนแย่งไว้โดนแย่งง่ายจังวะ เตะไปเลยแล้วกันเทนมะ ยิงก่อนจบครึ่งหน่อย มา ความเร็วลมมัก อืมไป เอาไม่มีใครซ้ำได้เลยเหรอ ฮัตเทวะโอ้เสียง มา เสียงแหบเลยเมื่อกี้ มันเกินนะมันเกินอืมยังโอ้โหโอ้โห ใจเย็นๆอ้าวหมดครึ่งโอเคพักครึ่งครับพักครึ่ง ห้าศูนย์นะ เหลือใครยังไม่ยิงบ้างวะเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวให้ดูหน่อยแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนตัวให้ดูสักหน่อยละกัน ก็ <laughs> เอา คุณละมา คุณละมามายิงหน่อยอาจจะยิงเข้าก็ได้ทำไปเล่นไปนะครับแล้วก็เอาอันนี้มา แทนแทนใครดีว่าชิซุเกะชิซุเกะก็เหมือนจะไม่ได้ยิงสักเท่าไหร่นะครับ คุรุมาดะแล้วก็อันนี้อันนี้เหมือนไม่ได้ใช้เลยนะ <laughs> ไอตัวนี้มีท่าไหม เฮ้ยมีท่าอยู่นะครับ โอเค ก็เปลี่ยนประมาณนี้แล้วกันชิซุเกะก็มีบทแค่ครึ่งแรกแหละไป <laughs> มา ฟึบเปลี่ยนสองคนนะครับ ไป มาคุรามะยังไง ฮูชุบเอา <laughs> สไลด์คนไม่มีบอลอีกอะเออสลิงนี้สไลด์สวย คุรามะ โอ้โห เฮ้ยคุรามะโอ้โหเฮ้ยสับขาหลอกด้วย เทนมะใครยิงได้บ้างวะเฮ้ยเดจกิเอ้ยเทนมะเก็บบอลเออสวย เดจกิยิงไหมอย่ายิงสักหน่อยมา โอ้ย อืมเอาสไลด์ไม่โดน เฮ้ยชนไม่โดนไม่โดนเลย เออยังไงล่ะ เฮ้ยโกจียา สวยเอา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 งงงงงงแล้วงงแล้วงงแล้วทีนี้เออโอ้โหยิงอีกแล้ว เฮ้ยเราจะลองเล่นดูเราจะลองรับมือเปล่ามันจะได้วะ rolling kick อุ้ยรับมือเปล่าไม่ได้แล้ว <laughs> มังกรขย้ำหมูทำเร็วแรก มา สองก็พอแล้ว เฮ้ยกำแพงธรณี เออเป็นไงรับได้ด้วย โอ้คุรามามาโคตรไกลเลย ส่งขึ้นไปเทนมะ โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหเอาสู้ปะล่ะ สู้ไหม สู้ปะล่ะ อ่ามันชื่อท่าอะไรวะ <laughs> ลืมแล้ว ลืมลืมลืมไม่ได้ไม่ได้ดูนานนะลืมแล้ว เอ้ยใครจะจำชื่อท่าได้หมดขนาดนั้น เฮ้ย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 ใจเย็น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 อย่าเพิ่ง อ้าวสุดตรงนี้ ยังไง สามเลยแล้วกันมา เหรอ Devil Burst อย่างที่บอกนะผมชอบดิ่งมรณะมากกว่าเฮ้ยมันใช้ท่าสามแล้วอ่ะ หัดมันสยบฟ้าที่แท้จริงเออเป็นไงรับได้เนี่ยท่าสามนะ เออ เฮ้ยคุรามะ โอเคเออ เฮ้ยมีท่าด้วยเหรอท่าอะไรวะ ท่าอะไรอ่ะ อ๋อเลี้ยงบอลกายกรรมโอเค ไม่ได้ยิงเลยคุรามะให้เทนมายิงก็ได้เทนมายิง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  ยิงเลย ความเร็วลมมัก ยิงกี่รอบแล้วเนี่ยเทนมะ อ่าใช้ท่าสองรับเฮ้ยท่าสองรับ เข้าปะ เข้าเรียบร้อย เฮ้ยมันหมด หมดพลังแล้ว หมดพลังแล้ว อุ้ยชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เหรอ <laughs> ประกบกันทั้งสามคนเหรอมาดิ อ่าใครยิงได้บ้างอ่ะ ใครยิงได้บ้างอ่ะนี่เอ้ยเอา ฟาวเหรอฟาวได้ไงวะ อ่าให้ชินโด ไป นี่นี่อันนี้ยิงได้ยิงยิงได้ยิงได้ยิงได้บอกเลยเป็นท่าที่ไม่รู้ว่ามีได้ยังไงนะ มา ลาบอยบิน เฮ้ยเอฟเฟกต์สวยด้วยนะโอ้มือชนไม้โทษที หัดเทวะอีกแล้ว เจ็ดศูนย์ครับผมเรียบร้อยเอนโดไม่มีท่าไม่ตายแล้วเราสามารถยิงได้เรื่อยเลยทีนี้ฮ่าฮ่าฮ่า ก็มาดิครับ มา side window เราเราจะลองดูฮะ เออแต่เอนโดไม่มีท่าเอ้ยเดี๋ยว อย่างนี้เลยเหรอ อัคคีสลาตันทำไมไม่ใช้ท่าสองวะโกเอนจิ เฮ้ย กี่รอบแล้วเนี่ย กี่รอบแล้วฮะมือไม่กี่รอบแล้ว เออ ไป เออเดี๋ยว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 ส่งส่งส่งก่อนส่งก่อน เอ้ยเดี๋ยว เออมา วีว่ากำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนขึ้นมานะ ไปคาริยะ แล้วแต่บอลสักทีนะคาริยะเนี่ย <laughs> คุรามะ ยิงยิงเลย เออ เฮ้ย ไซวินโด วี ทู ไงมี วี ทู ด้วยอัพท่าไงอัพท่าน ไม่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 รอแค่ไซวินโดก็พอนะ หัดเทวะ เออเรียบร้อยไซวินโดยิงเข้าไม่อยากจะเชื่อนะ <laughs> อย่าบูลลี่นอน <coughs> เสียงแหบหมดแล้วเนี่ย อือนานยังวะนานจบชิบหายเลย ที่มันนานเพราะว่าผมน่าจะยิงเอายิงเอาเนี่ยยิงอีกแล้วเข้าอีกแล้วเนี่ยดูดิ บอลเจสซิโบ เฮ้ยมีท่าไม่ตายด้วย หัดมาสยบฟ้าที่แท้จริง โอ้รับได้นะ เฮ้ยแต่เอนโดรับได้หลายลูกอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ทันนะมังกรขย่ำใหม่ มันเป็นขั้นสองนะใหม่ มา มา เฮ้ย กำแพงธรณี อืมรับได้ กากนะกากบอกเลยกาก เรายังไม่ได้ป้องกันสักท่าเลย เห็นไหม มามาสิมาสิมาสิ เออชนะเว้ยสเต็ปลมโชย อืม สุดงี้เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว กำแพงมหาการอีกแล้ว โอ้โห อะไรวะ เลี้ยงไปไหนเลี้ยงไปไหนมา โอ้โห สไลด์อย่างโหด เดี๋ยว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  เดี๋ยวอย่าพึ่ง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  The Mist เป็นไงหมอก ปลานหมอกกระบวนท่าที่หนึ่งแย่งบอล <laughs> คนละเรื่องเลย อยากชอบเลย มาดิชกียิง ยิงสิโอ้โหไม่ทัน โอ้ย เฮ้ย เลี้ยงบอลกายกรรม มาส่งให้อีกแล้วเหรอตอนคนนี้อีกแล้วเหรอ ยิงเลยแล้วกันเฮ้ยเอนโดมีท่าไม่ตายวะ ปลาบอยบินไป โอ้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิงท่าหนึ่งมึงใช้ท่าสามรับโอ้โหหัดมันสยบฟ้าอีก หล่อเลย แห่ทีอย่างงี้รับได้โถ เดี๋ยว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 โอ้โหมันยิงแก มังกรขย่ำยิงอยู่คนเดียวหรือไงเนี่ยโซเมลกะ มา ปิดงานด้วยท่าสาม <laughs> ปิดงานด้วยท่าสามเลย หัดอหังการ โอ้เหนื่อยแล้วอาซาโกโฮ อันนี้ท่าอะไรวะ ท่าอะไรอ่ะ อุ้ยท่าอะไรวะอ๋อ จำชื่อไม่ได้แต่เคยเห็นอยู่ อุ้ย เอ้ยไม่โดน อ้าวหมดเวลาเรียบร้อยครับผมหมดเวลาการแข่งขัน เรียบร้อยวู้ มันเว้ยไม่ได้แตะนานนะครับ มันก็จะมันๆแบบนี้แหละ เฮ้ย จบเสียงแหบเลยเนี่ย <laughs> เสียงแหบแล้ว อ่าได้เงินมาสามร้อยบาทนะครับ ก็มันจะก็จะมีการฝึกด้วยนะอ่าเดี๋ยวผมค่อยไปฝึกที่หลังนะครับหลังจากสู้ หลังจากสู้อ่ะ part สองโอเค part สองแล้วกันนะครับอ่า เย้ชนะแล้ว ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก <laughs> นี่ได้ผู้จัดการคนใหม่ด้วยนะ
みんな頑張ろう。
ชื่ออะไรวะลืมอากิเหรอเออ
サッカーっていいよね。
โอเคเฮ้ยได้โค้ชชิมิกิด้วย
ここからは俺の指示に従ってもらおう。お前たちのサッカーを見せてやれ。
โค้ชใหม่นะโค้ชใหม่ โอเค มา ออกกันก่อนละกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวละครกันก่อนนะครับก็ผมว่าจะเอาโกเอนจิเข้านะแล้วก็เอาเอนโดเข้ามาฝึกนะครับเอาเข้ามาฝึก จะได้หุ้ยอะไรอ่ะ ป้ายชมรมอ๋อโอเคนะได้ป้ายชมรมเรียบร้อย อ๋อทำอะไรได้วะป้ายชมรม <laughs> ทำอะไรได้วะ โอเคกล่องสมบัติมีอะไรวะวิ่งวิ่งอยู่เฮ้ยได้อะไรเยอะแยะเลย ป้ายชมรมทำอะไรได้อ่ะ อ๋อเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนชมรมได้โอเคเดี๋ยวขอเราค่อยเปลี่ยนละกันนะครับส่วนกล่องนี่ มีอะไรวะ อ๋ออัพ ที พี อ๋อ <coughs> เสียงแหบแล้วเนี่ยการซื้อตัวละครนะผมก็อยู่ตรงนี้เลยนะนี่กดเข้ามาเลย อ่าอยู่ไหนนะอ่านี่ไงนะครับผมนี่ก็จะเป็นทีมลายมงแต่ละคนนะครับก็เอาโคเอนจิเข้าก่อนเลยเฮ้ยมีจิโนเซะด้วย เอาดิรออะไร จิโนเซะเหมือนจะใช้ได้แค่ลูกเตะกังหันนะ เอาเอนโดเข้าครับ แล้วก็เฮ้ยเงินจะหมดว่ะเอา คิโดเหรอคิโด คิโดเข้าดีไหมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคิโดผมจะรอเอาเข้าตอน อะไรนะ เอ อินาซึมะเจแปนดีกว่าเออนะครับทีมอินาซึมะเจแปนก็เอาโดมอนเข้า โดมอนเข้ามานะครับ ที่ถามว่าเอาโดเอาโดมอนเข้ามาทำไมก็เนี่ยครับผมสามตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะว่าสามตัวนี้ใช้ท่าอะไรก็ได้นะประสานกันได้นะครับผมก็เลยเอาเข้ามาโอเคผมว่าประมาณนี้แล้วก่อนละกันนะครับผมก็ โอเคโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกม Inazuma Eleven Go Strikers สองพันสิบสาม นะครับผมเป็นไงบ้างชอบกันหรือเปล่าถ้าใครชอบแล้วอยากให้ผมเล่นอีกนะครับก็ กดไลค์กันเยอะๆนะครับผมผมก็จะมาเล่นอีกนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับแจ้งเตือนคลิปผมมาแล้วนะครับผม โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ see you again บ๊ายบายครับวู้